สวัสดีครับ เกษตร ร้อยซาวก็มาอีกแล้วครับ มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งบักเขือเครือพันธุ์ราชินีนะครับ บักเขือเทศ มะเขือเทศพันธุ์ราชินีนะครับ ก่อนอื่นไปพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นเลยครับ สวัสดีครับน้า สวัสดีครับ นี่สวนน้าวิมานดวงทิพย์จันทร์นะครับ ผมแนะนำตัวให้เรียบร้อยเลย อันน้าปลูกได้จักเดือนแล้วนี่
ปลูกได้ประมาณ 2 เดือนแล้ว
2 เดือน จักงานพื้นที่ พองานบ่
บ่ถึงงาน สามแปลง สี่แปลงครับข้างล่าง
ข้างล่างมีอีกนะครับ ข้างล่างมีอีกครับ
มีบักพริกขี้หนู พริกหวาน
แล้วบัดนี้ได้ขายจักรอบแล้วนี่
เก็บขายสี่ห้ารอบแล้ว
ใช้ระยะเวลาการปลูกจักเดือนนะ เว้าไปนำเลย
2 เดือนเนี่ยเริ่มสุก
2 เดือนเริ่มสุก ตั้งแต่ลงแม่นบ่ ต้องเฮ็ดแบบนี้แม่นบ่ เฮ็ดแบบนี้คือกันหญ้าแม่นบ่
คุ้มหน้าดิน
คุ้มหน้าดิน
คุ้มหญ้าเสียบไว้
เก็บจักชุดแล้วก่อน เก็บห้าชุดแล้ว ชุดหนึ่งนี่ตกบ่ ตกจัก 30 โลได้บ่ หรือหลายกว่านั้น
ประมาณ 20 โลนี่แหละ
20 โล โลละ 40 บาทนะครับ เอาไปนะ ย่างเลย ย่างเบิ่งทั่ว
เบิ่งบักเขือเใหญ่
โอ้ หลายหลายหลาย โอ้ นี่ขนาดเก็บหลายชุดแล้วนะนี่นะ
มันยังหลาย หมดหลาย เก็บเป็นเดือน
มา
ให้เก็บเป็นเดือนเลย
ยังเก็บแฮงออกบ่ ยังเก็บแฮงออก โอ้ ดีครับ น้ำก็ปล่อยขังจังซี่เลยนะครับนะ 2 เดือนได้เก็บเนาะ
เริ่มได้เก็บเป็นหลายเรื่อยๆ 30 40 โลไปเก็บรอบนี้ก็ประมาณ 30 40 โล
โอ้ แสดงว่าปริมาณมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม่นบ่
มันกำลังสุกหลาย
เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆ งามๆ กัน ก่อนที่สิไปอันนั้น
พูนยางทาง
นี่ครับ ลุยน้ำไปบ่
บ่นี่ เหยียบหลังแปลงไว้เลย
เดี๋ยวถ่ายพันธุ์ราชินีให้เสร็จก่อน
นั่นเหยียบน้ำไหลแปลง ไหลแปลงทางพยาง
โอ้ หลายหลาย
อันนี้บักเขือเขี้ยใหญ่ข้าวผัด
โอ้ บักเขือเขี้ยที่เขาไปเฮ็ดข้าวผัดเนาะ
อันนี้มันสิเบิด ต้องเบิดแล้ว มันยังหลายอยู่นะ เอาไปสิเลย
ใส่ข้าวผัด ใส่ตำบักหุ่งแม่นบ่เนี่ย
โลละ 20
อันนี้โลละ 20 บาท โอ้ มีแต่หน่วยงามๆ แต่ว่า หน่วยปลายมาแล้วนะครับ มาช้าเกินไปครับ มาช้าเกินไป เอา ชมๆ ครับ อันนี้ก็ใช้เวลาส่ำกันบ่นะ
2 เดือนเริ่มสุก
โอ้ 2 เดือนเริ่มเก็บผลผลิต อันนี้ได้จักเดือนแล้วนี่ ชุดนี่
โอ้ย เข้า 3 แล้ว
ชุดนี้เข้า 3 เดือนแล้ว โอ้ 3 เดือนก็ยังผลผลิตอีกหลายอยู่ พุ่นน่ะ เบิ่งนะครับ
ก็เดือนกันยานะปลูกนะ ต้นเดือนกันยาปลูกนี่เดือนแล้ว
ปลูกต้นเดือนกันยา เก็บประมาณห้ารอบแล้วเนาะ
หลายกว่าห้ารอบ
หลายกว่าห้ารอบ ทางนี้ย้อนเสียง ต้องใช้ไปทางพี้ พี้ โอ้ คืองามแต่ว่า โอ้ ยังงามเลยว่ะ
ปลอดสาร มันโดนนะ
ปลอดสาร บางหันก็ซิมแล้ว พันธุ์ราชินีหวานจ่วยๆ เลย นั่นน่ะ โอ้ สามารถแต่ที่แรกนี่คือสิอันนั้นคักเนาะนี่เนาะ นี่นะ กินแบบบ่ต้องคิดเลย เพราะว่าบ่ได้ใส่สารเคมี ใส่แหน่แต่ปุ๋ยคอก โอ้ ขนาดว่าเก็บหลายรอบแล้วนี่ โอ้ พางากองอยู่พุ่น คันเก็บแล้วมันสิไหลเรื่อยๆ ไหลเรื่อยๆ แม่นบ่น่ะ โอ้ เว้นมื้อเก็บ โอ้ แสดงว่ามีรายได้ทุกมื้อช่วงระหว่างที่มันออกอยู่นี่ ตัวนี้
20 มื้อแล้วมันเก็บ
โอ้ มันน้อยๆ นะครับ เอาเฮ็ดหลักเฮ็ดกันเฮ็ดหยังนี่นะ บ่ให้มันงามันกองบ่ หรือว่าจั่งใด
เฮ็ดราว เชือกราวสิผูกไว้ ผูกต้นมันใส่เชือกไว้ มันหนักมันก็บ่อยู่ดอก มันก็ล้มลงไป มันหนัก แต่ว่ามีเชือกดึงไว้มันก็หักลง
อันนี้ไป ย่างไปพุ่นเลย โอ้ วิธีเฮ็ดค้างนะ ผู้ใดที่มักปลูกก็ไปเฮ็ดเอา ลางคนอาจสิสักบ่ได้วิธีคือกัน
ต้นมันสูงเด้
อันนี้สักไขว้กันแล้วก็มัดเด้อ ผู้ใดเอาไปเฮ็ดไว้นี่
ต้นมันสูงเลย
อ๋อ เวลาเอาขึ้นนั่นบ่ ขึ้นแบบนั้นบ่น่า ขึ้นจั่งใด เฮ็ดเบิ่งกันน่ะ อ๋อ เฮ็ดแล้วก็เอามัด
ค้างบ่ถึง เชือกบ่ถึง ต้นมันสูง
ต้นสูงกว่าเชือก ต้องดึงเชือกขึ้นอีก
ต้องดึงขึ้นอีกขั้นหนึ่ง
มาเฮ็ดไปนำ
มันมาเป็นหมากทีหลังเนี่ย
เนาะ เอา ผู้ใดสนใจแล้วก็ใช้เวลาว่างเฮ็ดก็ได้ครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดสวนมันก็บ่เฮ็ดแต่แนวเดียวเด้ ลางมื้อเพิ่นก็ไปขับรถไถเกรดดินอยู่ มันก็มีเวลาหลบมาเฮ็ดอันนี้ยามมื้อแลง ยามมื้อว่าง
ต้นมันท่วมหัวมันเด้
โอ้ ต้นมันท่วมหัวบ่ คันบ่มีอันนี่เชือกมันบ่
เออ
อ๋อ
ท่วมหัวนี่
โอ้ ถ้าท่วมหัวนี่เฮาดึงเชือกขึ้นไปได้อีกแม่นบ่
ดึงมาอีกขั้น
อ๋อ ดึงเชือกอีกขั้นหนึ่ง
มัดต้นใส่
โอ้ หลายนะนี่ บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ สองงานเกือบสามพุ้นนะนี่ นั่นน่ะ เพียบเลย
ขนาดว่ามันบ่ดกเด้ มันมาออกหมากทีหลังว่า
อันนี้ผ้ายางคลุมหญ้าแม่นบ่ คลุมหญ้า นี่ลำต้นมัน
มันเฒ่า มันโทรม มันแก่แล้ว
เก็บจักเดือนมันไว้ฮะ จักเดือน
เออ หน้าหนาวสิยังก็ได้เก็บเดือนนั้น เป็นเดือน
สี่
เดือนหนึ่งขึ้นไป
ตั้งแต่ 2 เดือนก็นับต่อไปอีกเดือนหนึ่งแม่นบ่
เออ แต่ว่ามันเบิดหมากแล้ว มันเบิดดอกแล้ว เบิดดอก เบิดหมากวันนี้ก็คือเซาเก็บ มันบ่ออกดอกนี่แล้ว
อันนี้คือสิเป็นชุดสุดท้ายเนาะ ดอกมันบ่ออกก็เซาเก็บ โอ้ เจ้าสิเซาก็สิหลายรอบเติบอยู่ดอกนี่
แตกอย่างเงี้ย
เออ พุ้นน่ะ
ได้ออกดอกใหม่
เออ ออกดอกใหม่ก็มี โอ้ เก็บไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ เก็บไปเรื่อยๆ ออกดอกใหม่ก็มี บ่มีที่สิ้นสุดเลย อินฟินิตี้เลยนะ
เห็นว่าแถวนั้น
โอ้ งามงามงามพุ้นนะครับ โอ้ แต่ว่าฮ้อนหลายเด้อ จักหน้าหนาวหรือหน้าฮ้อนพุ้นนะ โอ้ หลายหลายหลาย เดี๋ยวสิพาไปต่อนั่นยาวไปเลยครับ บ่ต้องตัดต่อหรอกครับ คลิปนี้ยาวไปเลย ไปพุ้นเลยเฮา เราก็จั่งไปสา โอ้ เพิ่นก็ใช้เวลาว่างจากเพิ่นไปขับรถไถปรับนาเนาะ นานี่เนาะ เพิ่นก็มาปลูกนะครับ นาลาวก็มาปลูกพุ้นน่ะ
หาเวลามาเฮ็ด ทั้งเฮ็ดเกษตร ทั้งไถนา หาเก็บ
โอ้ แน่นอนเลย ความขยันแน่นอนเลยครับ วิธีปลูกผ้ายางเด้อครับ เอาไปเบิ่งครับ เบิ่งหน่วยสวยๆ แล้วก็เบิ่งวิธีเฮ็ดไปนำเด้อครับ อันนี้เชือกนะครับ เชือก เชือก เชือกเด้อนี่ เชือกเด้อนี่ นี่เชือกคู่กันเด้อครับ ใส่คู่เด้อครับ แต่ว่าเพิ่นว่าต้นมันสูงกว่านี้ เอาเชือกขึ้นอีก ขึ้นอีกประมาณจัก 40 เซนหรือ 50 เซนเนี่ยครับ ขึ้นมาประมาณนี้เด้อ นี่ก็ยังได้ผลผลิตหลายอยู่พุ้นน่ะ เบิ่งหน่วยมันโลด โอ้ สุดยอดเลย หลายหลายหลาย เดี๋ยวไปถ่ายพันธุ์ราชินีนะ ยังไปปิดคลิปเพิ่น นี่ครับ ฝั่งนี้มันยังหลายอยู่ครับ เพิ่นเก็บหลายรอบแล้ว เป็นเดือนแล้วนะครับนี่
เหยียบไปนำผ้ายาง
ผมนี่มาอัน
เหยียบไปทั้งคู่เลย
บ่เป็นหยังดอก นี่ครับ เพิ่นน่ะ โอ้ งามงามงาม บ่ฉีดยาครับ กินเลยครับ กินได้เลยครับ ลุยเลยครับ ว้าว ต้องเข้ามาลูกนะ มันน้ำ ย้อนเสียง อุ้ย ยังดกคักเด้อนี่พุ้นน่ะ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งครับ พุ้นน่ะ ยังบ่ได้สุกอีกเพียบครับ สุกก็มีครับ โอ้โห พุ้น หน่วยที่บ่ได้สุกก็มี มะเขือเทศพันธุ์ราชินี มะเขือเทศพันธุ์ราชินีครับ กำลังสิสุกก็มี เพิ่นก็เก็บหลายรอบแล้วครับ โอ้ ท่วมหัวอีหลีว่ะต้นมันนะ ของแท้เลยครับ ว้าด เพิ่นว่าเก็บไปเรื่อยๆ บ่ได้หมดชุดมันง่ายเด้อนี่เพิ่นน่ะ อ๋อ นี่แห่งดกคัก โอ้โห สิ้นเดือนมกรานะครับ ใครที่สนใจครับ ติดต่อได้นะครับเด้อ เพิ่นอยู่บ้านนาทองครับ ตำบลนาทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดสารคามครับ ผู้ใดอยากกินอยากซิมเบิ่งนะครับ หน่วยงานต่างๆก็ได้นะครับ หรือว่าผู้ที่สนใจนะครับ โอ้ เอาไปขึ้นจานอาหารได้เลยนะนี่นะ ทำเป็นของว่างนี่ สุดยอดเลย หรือว่าสิทำเป็นอาหารประเภทผลไม้ก็ได้นะครับ พุ้นได้ไหม โอ้ สุดยอด ยอด หวานกะหวาน โอ้ หวาน หวานอมเปรี้ยวอะครับ แซ่บ หวานแซ่บครับ พุ้นน่ะ มันมวยมันโลดครับ พุ้นน่ะ โอ้ ต่อครับ บางหันเครื่องฮ้อนเลย อ๋อ อันนี้พริกเด้อครับ อันนี้พริก พริกหยังนี่นะ
พริกขี้หนูซุปเปอร์ฮอต
พริกขี้หนูซุปเปอร์ฮอตนะครับ เบิ่งหน่วยสั้นสังหลางอยู่พุ้น
พริกเผ็ด
พริกเผ็ด เผ็ดกว่าพันธุ์จินดาบ่ คนละพันธุ์กับพันธุ์จินดาบ่
คนละพันธุ์
โอ้ พริกหยังก็ว่าใหม่กันนะ
ซุปเปอร์ฮอต
ซุปเปอร์ฮอต เออ ฟังบ่ทันว่างั้น
ซุปเปอร์ฮอต
ซุปเปอร์ฮอต
หนึ่งมันเรดฮอต
โอ้ นี่ก็มีบักเจี๊ยๆ อีกพุ้นน่ะ เอาไปหน้าไปเรื่อยๆ มันฮ้อนพุ้นน่ะ ข้าวโพดก็มีครับ ผสมผสานกัน โอ้โห เดี๋ยวๆ นะ
ข้าวเหนียว
นี่ข้าวโพด
ข้าวโพด ข้าวเหนียวแต้มม่วง
โอ้ ข้าวเหนียวแต้มม่วง เอาผักแก่ๆ มันกันนะ พอดีเราไปเผากินนำเบิ่งกันนะ เอาไปแกะๆ เบิ่งกันนะ มันแต้มม่วงแบบใด สิได้ยินชื่อมันนี่นะ ผสมกันกับม่วงบ่ ไปแกะเบิ่งกันนะ อ๋อ แก้มม่วงมันคือแก้มขาวเลย
มันก็บ่มีแต้มม่วง
โอ้ ม่วงอีหลี แต้มม่วง นี่ นี่ แต้มม่วง แต้มม่วง โอเค
นี่เนาะ
แต้ม
อะไรบ่ บ่สิ
แต้มม่วง แต้มม่วงอีกเลย มันเต็มของแท้เลย โอ้ พี่ต่อ ต้มต่อ โอ้ โอ้ แถวยาวเลยพุ้นน่ะ งามกว่าบาดแม่พริกแม่ เบิ่งครับ เต็มต้นผ้างากวางไหมพุ้นน่ะ เบิ่งเอาต้นบักพริกบัดนี้ พุ้นน่ะ โอ้ ข้าวโพดก็มี เอาบักเขืออีกบัดนี้ โอ้ เดี๋ยวพริกนี่ผมจะมาถ่ายให้เบิ่งชัดๆ อยู่ครับ ผมก็มักนำอยู่บักพริกพันธุ์นี่ ผมจำชื่อบ่ได้อีกแล้ว ไปรีคลิปเบิ่งเด้อครับเด้อ ผมจำบ่ได้แล้วชื่อมันนะครับ ซุปเปอร์ฮอตนะครับ ซุปเปอร์ฮอต เดี๋ยวผมจะมาถ่ายเอาแต่พริกให้พี่น้องเบิ่งเลย อีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวโปรดติดตามครับ อันนี้เดี๋ยวถ่ายพื้นที่แอเรีย ตื่นตาตื่นใจครับ เฮ้ย งามกว่าบาด บักเขืออีกบัดนี้ บักเขือพันธุ์หยังน่ะ
สอนแดง
มะเขือสอนแดง อยากได้วิธีปลูกก็มาเด้อบัดนี้ โอ้ย ถ้ามาช่วงออกลูกมันก็สิงามคักนะ บักเขือ ข้าวโพด พริกนะครับ มะเขือเทศ โอ้โห มีครบสุดหมดเลย โอ้โห เห็นจะมาตายพอดีเลย ต่อคลิปครับ ต่อคลิป เมื่อกี้นี่เครื่องมันฮ้อนครับ โอ้ ออนซอนบักพริก ออนซอน ออนซอนหลาย หน่วยงามอุบาทว์พุ้นน่ะ ต้นน้อยๆ หนึ่งไหมนะครับ โอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดหลายอันหลายอย่างเนาะ นาวิมานก็ได้ ซึ่งไปขับรถนะครับ ขอฝากไว้เลยนะครับเด้อ ผู้ใดสิไถไฮ่ไถนาก็ได้นะครับ ไถไฮ่ไถนา รถไถใหญ่ครับ รถไถคูโบต้าไซส์ใหญ่นะครับ สิไถนาดันดินนะครับ ปรับที่ เฮ็ดได้หลายอย่างนะครับ ก็ฝากไว้นำแน่เด้อครับเด้อ รถไถพ่อวิมานนะครับ เบอร์โทรเพิ่นก็ 098 101 5663 098 101 5663 นะครับ ฝากไว้นำแน่เด้อ ผู้ใดสิไถไฮ่ไถนาก็ได้ ปรับเกรดที่ดิน นานี่ นาปรับไว้เตรียมลงหน้าฝนนะครับ สำหรับการเกษตรเพิ่นก็เฮ็ดนะครับ ผู้ใดที่สนใจพริก สนใจมะเขือเทศนะครับ สนใจพริก สนใจมะเขือเทศ กะมะเขือเทศนี่เพิ่นก็ว่าประมาณจักเดือนเศษๆ มันก็สิวายนะครับ ซื้ออยู่บ้านก็ได้ ซื้ออยู่สวนก็ได้นะครับ หรือสิโทรมาสอบถามว่า มันยังบ่ มะเขือเทศยังบ่ พันราชินี หรือสิถามว่าพริกนี่งามๆ นี่ ว่าพริกออกไปสุกไปนี่ก็สิประมาณ 60 ถึง 70 เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ น่าสิเก็บได้อีกประมาณ 30 เปอร์เซ็นต์ก็น่าสิเก็บได้แล้วนะครับ โอ้ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลย ฝั่งนั้นก็แม่นบักเขือบัดนี้ พุ้นน่ะ บักเขือหมดเด้อนะครับนั่น อันนี้ก็แม่นข้าวโพดบัดนี้ พุ้นน่ะ โอ้ โพดแถวยาวเลย เฟื่อยขึ้นไปพุ้นก็มีอีกนะครับ สะออนแต่บักพริกเพิ่นละพุ้นน่ะ สั้นสางลางอยู่บักพริก บักพริก โอ้ หลาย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  เอา ผู้ใดสนจิตสนใจ กะติดต่อเพิ่นเลยนะครับเด้อ ตามเบอร์โทรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ ผลผลิตงามๆ เลย ผลผลิต นี่บักเขือเครือใส่ส้มตำ บักเขือเทศใส่ส้มตำ นี่บักเขือเทศพันธุ์ราชินี โอ้โห งามๆ งามๆ เปิด งาม
คือยายล่าเนาะ
ปาด
ยายล่า